นี้ผมไม่มีอะไรที่จะสู้แล้ว ผมต้องเก็บตังค์อย่างเดียว นั่นก็คือ ผมจะไม่ซื้อ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ซื้อซื้อซื้อ โอ้โอ้โอ้โห ใจเย็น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  ABC ใจเย็น ABC ตอนนี้ผมจะเก็บตังค์อย่างเดียวครับคุณผู้ชม ผมจะเก็บตังค์อย่างเดียวตอนนี้ไม่มีตังค์โอเค ผมจะไม่สู้อีกแล้วครับคุณผู้ชม ผมจะกลับบ้านเพื่อที่จะเอาตังค์ โอเค ได้ตังค์มาแล้ว200แล้วตังค์มาแล้ว300แล้วก็ต่อไปก็หาอีกที่หนึ่งครับคุณผู้ชม การหา ดิเองนะครับ เรือฟรีไป ผมจะไปเกาะนู้นเพื่อที่จะเก็บตังค์นะครับ ถึงแล้ว หมู่บ้านโจรสลัด ถึงหมู่บ้านโจรสลัดแล้วคุณผู้ชม โอเค Goodbye คุณโจร มีตังค์ไหมวะเนี่ย ไปดิ ไม่เจอกันตั้งนานนะบอส นี่ไงตังค์ เก็บ เฮ้ย โอเค ได้แล้ว โอ้ ผมเกลียดบอส ทำไงดีเนี่ย ไปตรงนู้นกัน โอ้ ผมกดแดนแล้ว แดน โอเคครับ บอสนี่ชม
ทำไมน่ะฮะ
ผมว่าไม่เจอตังค์แล้วว่ะ ไม่ค่อยเจอตังค์แล้วอ่ะคุณผู้ชม อ้อย กลับบ้านดีกว่า กลับไป เออ เออ โอ้ บ๊ายบาย หมู่บ้านโจรสลัด หมู่บ้านของโจร ไปทางนู้น เฮ้ย อันนี้คือทะเลทราย ผมว่านี่คือทะเลทรายของคุณผู้ชม เกาะ ทะเลทราย โอเค ผมจะไปแล้วนะ ดูซิมีตังค์ไหม ไม่ก็มี นั่นคุณผู้ชม อุ้ย ตังค์ เฮ้ย นี่มันมีคนจะลุมสู้ผม แน่แน่นอน ทางไหนวะเนี่ย มันเลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวล60โอ มันเลเวล60ผมเลเวล20 มันเหลือ 60 มีตังค์ไหมบอ หาจี มีตังค์ไหม มีตังค์ไหมเนี่ย ไม่มีตังค์เลยอ่ะ มีตังค์แค่นั้นคุณผู้ชม ไม่เป็นไร ผมก็สามารถโจมตี เลเวล 60 ได้ด้วยชั้นล็อกเก็ต เอาเจอดิ ดิ มาดิ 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 แค่นี้ก็ตามมาดิ แค่นี้ก็ตามมา แค่นี้ก็ตามมาดิ ตามมาไม่ทันหรอ ผมได้ยินเสียงแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ เสียงคนคำราม โอ้ มันจะออก เฮ้ยผมกลับบ้านดีกว่า นี่ผมกลับบ้านเรียบร้อย โอเค ตังค์พอ แฮม ไอคนพวกนี้นี่ โอเค เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้โห ใครใช้ผลหรือเปล่าเนี่ย ผล ปีศาจดูสิ มีอะไรเนี่ย มีอะไรไหมเนี่ยที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยฮะ เฮ้ยผลแสง ผลแสง ผลแสงยังไม่นั่งหรอครับหมด ยังไม่หมดสต็อก ยังไม่หมดสต็อปนะคุณผู้ชมโอ้หมดสต็อป หมดสต็อป ผลพักก็สต็อป วัด อย่าบอกนะว่า โอเคครับสต็อปหมดเลย ทุกคน ดูจากข้างล่างนะครับท่านผู้ชมว่าผมเลเวลเท่าไหร่ นี่ เลเวลแค่นี้อยู่เลย ตอนนี้ผมเริ่มทยอยเลเวลให้เยอะที่สุดแล้วท่านผู้ชม แต่นี่ก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่เนี่ย เยอะอยู่เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยเลเวล24เนี่ยเยอะอยู่ โอเค กดไลค์ กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยครับ รู้ไหมว่าคนติดตามผม21แล้ว โอ้ก็ยังดีอยู่นะ21อุ้ยช็อกกี้อะไรแบบนี้ อยากส่งฟรีนะ บายบาย ฟุย